จุงกะสวัสดีแม่เอาบองโอนกรุบกรุบเนี่ยจ้า สวัสดีท่านผู้ชมจ้า ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ชาวนาเนาะนี่ชาวนาสุรินทร์ค่ะ ติ๊กกี้ฟรีสไตล์นะคะ ลูกชาวนาค่ะ ผลผลิตของพ่อกับแม่นะคะ ข้าวนาปีค่ะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ รถกำลังลงเกี่ยวนะคะ ปีนี้โชคดีมากเลยค่ะ ข้าวไม่ล้ม ข้าวสุกพอดีเลยค่ะ ได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้า อาชีพของพ่อแม่นะคะ พ่อแม่ทำนาเนาะ เป็นนาปีนะคะ ก็ได้ฤกษ์ได้ยามได้ ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ อันนี้3ไร่ค่ะ ที่ตรงนี้3ไร่ยาวไปสุดนู่นค่ะ นี่ค่ะ แปลงเดียวค่ะ ยาวเลยค่ะ โชคดีมากเลยค่ะ ข้าวไม่ล้มปีนี้ ข้าวงามค่ะ มาดูรถเกี่ยวข้าวกันค่ะ ท่านผู้ชม นู่นรถเกี่ยวข้าวอยู่ สุดนู่นเลยค่ะ กำลังวนกลับมานะคะ วนขับไปสุดนู่นแล้วก็วนกลับมาค่ะ ไม่ได้เดินตามรถเกี่ยวเลยนะคะ มาเก็บภาพ รถมารอขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวพอรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จก็จะมาเทใส่รถดำนะคะ ตอนนี้รถเกี่ยวข้าวก็วนกลับมาแล้วค่ะท่านผู้ชม วนมานี้วนไปรอบนึงแล้วก็วนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ ไม่ทันได้ชั่วโมงเลยค่ะท่านผู้ชม รถเกี่ยว จะเสร็จแล้ว ยังไม่ได้ไปปูผ้าเลยมาเก็บภาพก่อน เนี่ยค่ะมาเก็บภาพรถเกี่ยวข้าว จะเสร็จแล้วเนี่ยวนอีก นิดเดียวค่ะ3ไร่นิดเดียว วนไปวนมาจะเสร็จแล้วค่ะ น่าจะ3รอบ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปปูผ้ารอกันค่ะ รถมาลงข้าวแล้วจ้า ไม่ได้ดูตอนที่เขาเอาข้าวขึ้นเนาะ มาดูตอนที่เขาเอาข้าวลง มาดูกันค่ะ3ไร่ของเราจะได้ข้าวเยอะไหม บาทจะตู้มาบานเลย ស្រូវកូនតែកដាក់រថធំឡើង เอ้ย สนมតើអើយនេះ ស្រូវ 3 ไร่ สนมតើ នេះបានឡើង <laughs> นี่ข้าวของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาตากข้าวกันจ้า สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ จ้า ข้าวของเราเป็นสีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะท่านผู้ชม น่าจะประมาณอุ้มหนึ่งค่ะ